สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับ Biker ห้าร้อย Story Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาแนะนำรถใหม่ของผมเองนะครับ ก็เพิ่งจะถอยมานะครับ เป็นรถ test drive นะครับ แต่ก็ได้ส่วนลดประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ขอบอกแล้วกันว่าได้ส่วนลดเท่าไหร่นะครับ เป็นตัวท็อป ก็คือ Mitsubishi Mirage นะครับ ไม่ใช่มิซู มิตซูบิชิแอททราจนะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ เป็นตัว จี แอล เอส แอล ที ดี นะครับ เป็นเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำว่ารุ่นนี้นะครับ ผมว่ามันมีรีวิวมาเยอะละนะครับ แต่ว่าผมขอสรุป สั้นๆแล้วกันว่ารถรุ่นนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ มีพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ มีสามารถที่จะ กดโทรโทรโทรออกรับสายนะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ แล้วก็ มีปุ่มเพิ่มลดเสียงตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อน track มีโหมดต่างๆนะครับ แล้วก็มีนี่ครับพระเอกของมันก็คือ Cruise Cruise Control นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใช้งาน Cruise Control อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ เป็นตัวท็อปนะครับ ต่อให้เพื่อนๆดูภายในของรถกันก่อนนะครับ ก็ อันนี้หน้าจอนะครับ หน้าจอเป็น Apple CarPlay นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ต่อนะครับ สามารถที่จะต่อ Android Auto ได้ด้วยนะครับ Apple CarPlay ก็มี Android Auto เหมือนกันนะครับ สามารถอย่างมือถือผมนะครับ เป็น Android Auto สามารถใช้งานได้ เดี๋ยวผมจะพาอ่าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานไอ้หน้าจอนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะ พาเพื่อนๆนะครับ มาดูโดยรวมก่อนนะครับ ตรง กระจกนะครับ เป็นกระจกตัดแสงตัดตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ตอนกลางคืนเวลาที่มีแสงไฟนะครับส่องออกมามันจะตัดแสงให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตรงจุดตรงนี้นะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับรถคันหน้า รถรุ่นนี้นะครับ มีระบบเอ บี เอส มี Airbag นะครับ เป็นมี Airbag ทั้งคนฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งคนนั่งนะครับ แล้วก็มีระบบช่วยออกตัวตรงทางลาดชันนะครับ มีระบบ การลื่นนะครับ ระบบช่วยในการเข้าโค้ง แล้วก็ระบบ เตือนกันชนด้านหน้านะครับ มีระบบ เอ บี เอส นะครับ ซึ่งผมมองนะ <laughs> คือครบหมดนะฮะ ครบหมดเลยนะครับ เป็นตอนนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้เป็น ซี วี ที นะครับ มี แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะ นี่นะครับ เป็นแอร์ออโต้นะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดแอร์ดูจะร้อนแล้วนะครับ และมีสัมภาระช่องเก็บของ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ประดับด้วยนะข้างในนี้นะครับ เป็น อ่าเป็น piano black นะครับ ก็ดูหรูหราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรงข้างมือจับตรงนี้ก็เป็น piano black นะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนัง เดินด้วยด้ายแดงนะครับ สวยงามมากนะครับ อ่าเพิ่งจะรับรถได้ไม่กี่วันนะครับ ก็ลกซะแล้วนะครับ ลำโพงของตัวท็อปเนี่ยนะครับ มีทั้งทุกประตูนะครับลำโพงตัวนี้นะฮะ มีทั้งสี่บานเลยนะครับ กระจกก็เป็นกระจกออโต้นะครับ อ่า เป็นพับไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า เวลาเรา กดล็อกประตูจะพับ อัตโนมัตินะครับ แล้วก็เปิดอัตโนมัติเวลาที่เราปลดล็อกนะครับ นี่ครับ โดยรวมนะครับก็สวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆออกมาดูข้างนอกกันบ้างนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยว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  เดี๋ยวรีวิวเบาะนั่งก่อนนะครับเบาะนั่งตัวนี้นะครับ ที่ผมนั่งอยู่เนี่ยนะครับ สามารถที่จะปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ โอเค นี่นะครับก็สวยงามในระดับหนึ่งนะครับ สามารถที่จะปรับความสูงต่ำเห็นไหมเห็นไหมสูงต่ำได้ปรับได้นะครับ อ่าปรับขึ้นปรับลงได้ก็ปรับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ พี วี ซี นะฮะ แล้วก็ดูครับดูพวงมาลัยนะครับ ประดับตรงนี้มันจะเป็นลาย piano black นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเป็นพวงมาลัยดูหรูเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่เป็น ปรับกระจกนะครับ มองซ้ายด้านซ้ายด้านขวานะครับ ปรับ พับ พับกระจกมองข้างนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตอนนี้ยังติดฟิล์มอยู่นะ ก็ เบาะหลังนะครับ ส่วนเบาะหลังเนี่ยนะครับ ก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ จะสังเกตว่าเขามี ตรงนี้นะครับ มี สามารถอะไรอะ พนักพิงหัวนะครับ เป็นพนักพิงหัวทั้ง ทั้งสามสามที่นั่งเลยนะครับสามที่นั่งเลย แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าเลื่อนขึ้นได้หรือเปล่าเนาะ เหมือนจะเลื่อนขึ้นไม่ได้นะฮะโอเค นะครับเดี๋ยวผมลองเข้าไปนั่งให้ดูนะ โอเคนะครับ เข้าไปนั่งแล้วเนี่ยนะครับ พื้นที่นะครับ พื้นที่โหเหลือเพียบเลยนะครับ นี่ขนาดว่าผมอะปรับ ปรับมาเยอะมากนะ ยังเหลือพื้นที่เกือบคืบเลยนะ นะครับเพราะว่าผมปรับเวลาผมขับรถผมจะปรับค่อนข้างเยอะนะครับ legroom นะครับ legroom เนี่ย ก็ ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ ก็เหลือฝ่ามือหนึ่งนะครับบน legroom นะครับ เอ่อ เบาะนั่งคนหลังเนี่ยนั่งสองคนเนี่ย ผมว่ากำลังพอดี แต่ถ้านั่งสามคนก็อาจจะเบียดหน่อยหนึ่งนะครับ มี นี่ครับ นี่ ที่วางแก้วนะครับ อันนี้ก็คือจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อนั่งสองคนเท่านั้นนะครับ ก็มีที่วางแก้วให้นะครับ มีที่วางแก้วตรงนี้ด้วยนะสำหรับคนที่นั่ง แล้วก็หลังเบาะคนขับนะครับ ก็จะมีช่องเก็บเอกสาร ก็เก็บได้ในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับ อ่าเราพับก่อนนะครับ นั่งสองคนกำลังสบาย นั่งสามคนได้นะครับ ก็ ก็ก็อาจจะเบียดนิดนึงนะครับ ตรงข้างหลังก็ประดับด้วย piano black นะครับ มีลำโพง เห็นไหมที่ผมบอกว่ามีลำโพงทั้งสี่ฝั่งทั้งสี่บานเลยนะครับ มีที่จับ นี่จับประตูนะครับ หมดเลยนะครับ ยกเว้นคนขับไม่มีที่จับประตูนะครับ ฝั่งนี้มีที่จับประตูนะครับ แล้วก็ belt นะครับ safety belt เนี่ยสามารถที่จะปรับ สูงต่ำได้นะครับ บีบตรงนี้นะครับ เวลาปรับบีบตรงนี้ อ่าเห็นไหมฮะขยับขึ้นลงได้นะครับ โอเคนะครับ นะก็สวยงามในระดับ ในระดับที่เป็นอีโคคาร์นะฮะตัวท็อปเลยนะ ตัวนี้นะครับ ถ้ากุญแจนะครับ เดี๋ยวกุญแจมาก่อนนะครับ กุญแจนะครับ เป็นกุญแจ keyless นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเปิดไปเจอมานะ ครับคือถ้าเราถือกุญแจอยู่ตรงนี้นะครับ ติดกับตัวนะครับ เราสามารถที่จะ กดปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อจะเปิดประตูหลังนะครับเปิด ฝากระโปรงหลังได้เลยนะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้สวยนะครับ อ่า นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นรถ test ที่ผมซื้อมา แต่ก็เป็นป้ายแดงนะครับ วิ่งไปแล้วประมาณ สามหมื่น กว่าโลแล้วล่ะนะครับ สามหมื่น นิดๆ อ่า นะครับ เวลาเราจะเปิดฝากระโปรงก็เปิดตรงนี้ได้เลยนะฮะ แต่ต้องถือกุญแจไว้ในมือนะฮะ นี่ครับ ก็ข้างหลังนี่ <laughs> ก็ดูแบบโล่งๆหน่อยนะ ดูแบบเห็นภายในเลยนะครับ เนื่องจากว่าก็เป็นรถอีโคคาร์เนาะ ถึงมันจะเป็นตัวท็อปแต่ว่าก็เป็นอีโคคาร์นะ ราคามันจริงๆแล้วหกแสนสองหมื่น บาทนะครับหกแสนสองหมื่นเนื่องจากว่า มันเป็นสีขาวด้วยนะครับ สีขาวมันจะแพงกว่าสีอื่นประมาณ เจ็ดพัน นะครับ อ่า ให้ดูให้ดูโดยรวมของรถเลยนะครับ นี่ครับ ห้องเก็บสัมภาระนะครับ อือถือว่ากว้างมากครับ เนี่ยสามารถเก็บกีตาร์ได้ตัวหนึ่งเลยเนี่ย นะครับ แล้วก็เหลือพื้นที่เพียบเลยครับข้างในเนี่ยนะครับ เหลือพื้นที่เพียบเลยนะครับ แล้วก็ นี่ก็มี เป็นล้ออะไหล่นะครับ เป็นล้ออะไหล่นะครับ คือจริงๆแล้วนะครับอ่าณตอนเนี้ย รถรุ่นที่เป็นอีโคคาร์ส่วนมากจะเป็นชุดซ่อมหมดแล้วนะครับ ในกรณีที่ยางระเบิดนะครับ มันจะซ่อมไม่ได้นะครับ ก็ผมว่าเป็นยางอะไหล่ดีกว่านะครับ ขอปิดนิดนึงโอเคครับ ก็เดี๋ยวไปดูรอบคันกันนะ ดูรอบคันกัน นี่ครับ สวยงามมากเป็นสเกิร์ตนะครับ สเกิร์ตก็แถมมากับรถนะฮะ เสาอากาศเนี่ยเป็นเป็นเสานะไม่ใช่ครีบนะ นะฮะก็สวยงามนะครับ มีกระจกนะครับ มี ไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับ แล้วก็ เป็นล้อเป็นล้อแม็กสีดำนะครับโฉมนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไม่ใช่โฉมล่าสุดนะฮะ แต่ผมชอบโฉมนี้มากกว่าเนื่องจากว่ามัน มันดูสวยดีครับ มันดูสวยดี มันดูน่ารักดีนะครับ มีไฟตัดหมอกให้นะ ไฟหน้าเป็นไฟฮาโลเจนนะครับ แล้วก็ ครีบหน้านะครับเป็น ตรงเนี้ยมันเป็นครีบ เป็นคล้ายๆรังผึ้งนะฮะสวยผมชอบอย่างนี้มากกว่านะครับแบบ Advanced Dynamic ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนื่องจากว่ามันดูไม่เข้ากันเท่าไหร่นะครับก็สวยดีนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ผมถ่ายเนี่ยแดดค่อนข้างร้อนเลยนะ นะครับ อ่ะ ก็ เดี๋ยวผมจะมา คุยกันอีกทีหนึ่งว่าทำไมถึงเลือก มิตซูบิชิ แอททราจ นะครับซึ่งผมบอกตรงว่าถึงมันจะเป็นรถเทสนะครับแต่ว่าราคาผ่อนนะนะครับก็พอๆเลยพอๆกับรถอ่า รถมือหนึ่งเลยล่ะยุคนี้นะครับพอๆกันเลยนะครับมันมันไม่ได้ต่างกันเลยนะฮะแต่ผมทำไมผมเลือกแอททราจผมมีคำตอบให้นะฮะนี่ครับ ฟิล์มนะผมติดฟิล์ม รอบ รอบรถเนี่ยแปด แปดสิบนะครับ ติดฟิล์มแปดสิบแล้วก็หน้าเนี่ยหกสิบนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับแถมมาจากศูนย์เลยนะฮะ ถือว่า สวยครับผมชอบอย่างนี้มากนะผมชอบอย่างนี้มากกว่านะครับไม่ได้ คือมันมีรถรุ่นใหม่ออกมาเพียบเลยแต่ว่า ผมตัดสินใจเอารุ่นนี้เนื่องจากว่า อ่าชอบในดีไซน์ในความน่ารักของมันนะครับ เดี๋ยวเรื่องอัตราเร่งหรือความประหยัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีหนึ่งการใช้งานจริงตอนนี้ผมรีวิว รีวิวอ่า ใหม่ๆเลยนะครับเพิ่งออกมานะครับก็ยังไม่ได้ใช้งานอะไรมากมายก็เลยยังไม่รู้ยังไม่ได้จะพูดจะบอกนะเวลาที่เราจะล็อกรถเราสามารถล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับ นะฮะเวลาล็อกเรากดล็อกปุ๊บมันก็จะพับให้อัตโนมัติเลยนะฮะ โอเคครับ ยังไงวันนี้ขอจบการรีวิวนะครับตอนรับรถ ครั้งแรกวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตมาอีกทีเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับ